แอนชิลีประกาศเลิกแฟนหนุ่มนักกีฬา Semisi Tupou ก่อนหน้านี้แอนชิลีดีกรีมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ออกมายอมรับว่ารักทางไกลกับหนุ่มกีฬานักกีฬารักบี้อย่าง Semisi Tupou มีปัญหากันแถมรูปคู่ในอินสตาแกรมก็ยังมีการลบและซ่อนเอาไว้ แถมช่วงหลังเธอถูกจับตาในความสัมพันธ์กับนักบอลทีมท่าเรือท่านหนึ่ง จนหลายคนตั้งคำถามว่าสาวแอนชิลีเลิกกับแฟนแล้วเหรอล่าสุดเธอได้ออกมายอมรับว่าเลิกรากับแฟนหนุ่ม พร้อมแชร์มุมมองในวันที่ต้อง move on แอนจะแชร์ประสบการณ์ที่เลิกกับแฟนเผื่อช่วยคนอื่นได้ ความคิดเห็นต่างๆในเวลาที่เราคบใครนานๆ แล้วเราต้องคุ้มครองความสามารถ ความสัมพันธ์มาก ถ้าเราไม่ค่อยดูแลในความรักไม่ support กัน ถ้าเราไม่เป็นเพื่อนสนิทของกันและกันความรักมันจะจบไปเร็ว และเราก็จะอยู่ด้วยกันนานๆไม่ได้ค่ะ ไม่ต้องแข่งกับใครว่าเขาจะ move on ก่อน move on ในเวลาของเราแล้วก็ปล่อยให้ move on ในเวลาของเขา หากเราคบใครก็ตาม ถ้าไม่ใช่ก็คือบทเรียนของการเรา ที่เราอยากรู้ว่าเรานั้นอยากได้อะไรในการคบกันในแฟนคนต่อไป หรือความรักครั้งต่อไปที่เราจะมีความรักที่เรามีต่อกันและกัน ถ้ามันไม่มากพอ ถ้าเราไม่ยอมปรับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลง ถ้าเราไม่ยอมปรับในการเติบโตของเราในการเติบโตของเขา มันก็คือการที่เราต้องยอมรับกันและกัน และก็พร้อมจะโตไปด้วยกันค่ะ ไม่ต้องเลิกรากันไปไม่ดี เลิกกันดีๆ ความจริงเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพราะเราจะไม่มีความแค้น ไม่มีความที่ว่าเขาทำอย่างนี้เราทำอย่างนี้ มันคือการที่เรายอมรับโลกของความเป็นจริง โลกของที่เราคบกันกับใครก็ตาม มันก็อาจมีช่วงเวลาที่ดีที่ไปต่อไม่ได้จริงๆ แล้วการยอมรับอันนี้เราเข้าใจว่าเรามีความรักที่ดีและประสบความสำเร็จ หรือได้รับประสบการณ์ในรักนี้ที่ทำให้เรานั้นมีความสุขในครั้งหนึ่งของชีวิตก็พอ ไม่ต้องแข่งกันว่าใครหาคนใหม่ได้ก่อน แล้วไม่ต้องไปดูสตอรี่เขา ไม่ต้องไปดูโพสต์ ไม่ต้องไปดูอะไรก็ตามของเขา สิ่งที่ยากที่สุดในการทำความเข้าใจและการยอมรับกับการที่เราต้องใช้ชีวิตที่ไม่มีเขาอีกแล้ว มันคือการปรับตัวเราอาจไม่ได้คิดถึงเขา แต่อาจจะนึกถึงความง่ายกับชีวิต ที่เราเคยมีเขาอยู่ในภาพ แต่มันไม่ได้ต่างกับที่เรานั้นต้องไปวิ่งหาเขาค่ะ